คดีฆาตกรรมในบ้านสิบเหลี่ยม อี พี ที่สาม ตำรวจสรุปในชั้นต้นว่าช่างแต่งสวนที่หายสาบสูญไปเป็นฆาตกร ก็อย่างที่เธอคงจะรู้จากสื่อทั่วไปแล้ว แต่ฉันว่ายังมีอีกหลายประเด็นที่ยังคลุมเครืออยู่ อย่างเช่น ปริศนามือข้างซ้ายของคาซุเอะ ในโยชิกาวะช่างแต่งสวนมีเหตุผลอะไรถึงต้องตัดมือคุณนายไป แล้วเอาไปไว้ที่ไหน นอกจากนั้นยังมีเรื่องเส้นทางการหนีของเขาอีก เรือเร็วที่มีอยู่เพียงลำเดียวในเกาะยังจอดอยู่ที่อ่าว ไม่มีร่องรอยว่ามีใครใช้เดินทางไปไหน เป็นไปไม่ได้ที่ใครซึ่งฆ่าคนถึงสี่ศพ วางเพลิงเผาบ้าน จะว่ายน้ำในทะเลที่หนาวเหน็บข้ามจากเกาะมาขึ้นแผ่นดินใหญ่ได้โดยสวัสดิภาพ แต่ ทำไมฆาตกรจึงไว้ชีวิตเซอิจิจนถึงนาทีสุดท้ายล่ะครับ นั่นก็สนับสนุนข้อสันนิษฐานที่ว่า ฆาตกรฆ่าเพื่อหวังทรัพย์สิน นากามูระเซอิจิโด่งดังในฐานะสถาปนิก และผลงานทุกชิ้นของเขาก็จะมีรสนิยมอย่างหนึ่งก็คือกลไกพลางตายังไงล่ะ จริงด้วย ฆาตกรต้องไม่ฆ่าเซอิจิจนกว่าจะรู้ว่าเขาซ่อนสมบัติเอาไว้ที่ไหน ความยากที่สุดของคดีนี้ก็คือการที่เคหาสีน้ำเงินถูกไฟไหม้หมด เหลือเพียงเศษซากเถ้าถ่านเท่านั้น ทำให้แทบหาวัตถุพยานที่จะมาเป็นข้อมูลประกอบการสืบสวนไม่ได้เลย